ว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนตัวเขาคิดทบทวนและนิ่งไป
ฮัลโหล สวัสดีเจ้านะเจ้าวันนี้บ้านสวน
บอกว่าเมื่อนานมาแล้วเขาชอบรักหญิงคนหนึ่งเธอน่ารักสดใสและตลก
วันนี้เรามีตอมานำเสนอนะเจ้าบ่ได้ขายนะเจ้า
บอกต่อว่าที่เขาพูดมาทั้งหมดเขาหมายถึงเธอ
แต่จะมาบอกว่า
แต่เธอที่เขาเคยรักมันเปลี่ยนไปหมดแล้วกลายเป็นนักป้ายช้อปปิ้งที่ยังไม่รู้เลยว่าจุดประสงค์ของเธอที่อยากไปเป็นผู้นำลูกเสือเพื่อต้องการอะไรฟิลิสที่น้ำตาคลอ
แหล่งอาหารบ้านเฮานี่อุดมสมบูรณ์ขนาดเลยนะเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะบ่มีตังค์บ่มีรายได้นะเจ้าเราก็บ่อดอยากเนาะ นี่คือตอ
เธอก็พูดออกไปว่าเธอตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อลูก
<laughs> ตอก็คือ
พอพูดจบเธอก็โยนเสื้อผ้าของเขาลงหน้าต่างทิ้งไปทันทีวันต่อมานั้นฟิลิสก็จัดปาร์ตี้เพราะต้องการทำความรู้จักชวนนักเรียนลูกเสือของเมืองเบฟลี่ฮิลมาร่วมพอปาร์ตี้ทำความรู้จักกัน
แมลงชนิดหนึ่งนะเจ้า อันนี้ตัวใหญ่แต่นี่ใหญ่กว่า แล้วอยากขาว อันนี้ตะกี้กินไปหมดแล้วนะเจ้า กินไปหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้
เด็กๆทยอยเดินทางมาที่นี่อย่างคนนี้ก็ต่อรองขอเงินกับพ่อ
ส่วนมากจะเอาไปตำน้ำพริกตอหรือว่ากินสดๆนะเจ้า
ส่วนคนแรกที่มาถึง
อื้อหือเหมาะลำขนาด
เธอเป็นเด็กเรียน ค่อนข้างจริงจังนิ่งขรึม ส่วนบ้านนี้ก็จอดรถอย่างไกลไม่กล้าไปเจอพ่อแม่คนอื่นส่วนลูกสาวก็รู้เลยว่าพ่อตกงานอีกแล้วใช่ไหม
วันนี้เรามีกับข้าวหลายอย่างเลยนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นตอนะเจ้า มีแหมเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตำน้ำพริกตอนะเจ้า
ซึ่งพ่อก็ยอมรับและขอจอดรถไกลๆให้ลูกเดินเข้างานไป
แล้วก็จะมีแอปป่าน้อยตัวนะเจ้า แล้วก็
ส่วนลูกคนนี้ก็
มีกิมปูตัวนะเจ้า
พูดถึงขนาดว่าต้องนั่งลิมูซีน
ยืมกันเนอะ
ส่วนบ้านนี้ก็ชิลเวอร์เป็นลูกสาวผู้กำกับ
นี่ กิมปูของเราฟรีนะเจ้า
ส่วนนี่หนูน้อยคนนี้ฉลาดเวอร์ขนาดพ่อแม่โดนตำรวจโกงหนูน้อยก็ใช้หลักการทำให้พ่อกับแม่ไล่จากใบสั่งได้สบายๆและหนูน้อยคนสุดท้ายแม่ของเธอเป็นนักเขียนชื่อดัง
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตำน้ำปูนะเจ้า อีแม่ก็ ไปเก็บปูมาแล้วก็ เอาตัวมันตำเป็นน้ำปูแล้วก็เอากีมันกินแล้วก็ ส่วนมันมันนะเจ้า มันปูหรือว่าอ่องปูนะเจ้า เฮ้ย เป็นม่อนปูหรือว่าเป็นมันปูแต้ๆนะเจ้า เพราะว่าที่เขาหันในการนะเจ้าที่เปิ้นขายเนาะ เปิ้นจะเอาไข่เป็ดใส่นะเจ้า เปิ้นจะเอาไข่เป็ดมาตอก เอากับไข่แดงมาเนาะ แล้วก็เอาไปผสม แล้วก็เอาไปย่างไฟ อืม แต่นี่เอา เอามันมันออกมาเจ้า แล้วก็เอาไปคั่ว
นักเขียนชื่อดัง ที่ใครๆก็ต้องรู้จักจากนั้นทุกคนก็มาถึงปาร์ตี้เพื่อทำความรู้จักผู้นำลูกเสือคนใหม่ของเมืองเบฟลี่ฮิลโดยนางฟิลิสแนะนำตัวทักทายเด็กๆทุกคนพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแต่แน่นอนว่านี่เป็นการรู้จักครั้งแรกเลยจริตจะก้านไม่ตรงกันเท่าไหร่ฟิลิสคิดเรื่องการแต่งกายลูกเสือเพราะว่าเธอแฟชั่นจ๋าไม่อยากสวมใส่เครื่องแบบแพนด้าธรรมดา
เอาไปเคี่ยวกับ หม้อไฟอะหม้อข่างกระทะ เคี่ยวให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะเจ้าเราก็เติม หอมขาวลงไปนะเจ้าหอมขาวหรือกระเทียมนะเจ้า เพิ่มความหอม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงตัวเอี้ยเจ้า กินได้ละ อืม อันนี้เก็บได้เป็นเดือนๆมาเจ้า เก็บใส่ตู้เย็นได้เป็น
มันโบราณมากเกินไป
เก็บใส่ตู้เย็นได้เป็นสองสาม
และวันแรกในการเป็นผู้นำนั้นเธอก็จัดการพาเด็กๆมาที่ร้านขายยูนิฟอร์ม
เดือนก็ได้นะเจ้า ถ้าเราเก็บไว้ดีใส่อ่อมดีๆเนาะ
มาซื้อชุดผู้นำลูกเสือพอเข้าไปลองชุดออกมาเท่านั้นแหละ
ลำขนา ด